ครับก็วันนี้เรามาพูดกันเรื่องเปิดยันเนาะ เปิดหายันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือเมื่อวานเนี่ยลองเล่นแบบใหม่แล้วมันก็แบบเดิมนะครับแต่ว่าหน้าตามันเปลี่ยนไปก็ โอ้โหเมื่อวานนี่ ต้องเรียกว่า บาดเจ็บ ขั้นรุนแรงนะครับ ได้คูณ2คูณ5แต่ไปบวกไปคูณเป็นคูณ7เนาะแล้วก็ไปคูณกับ5 2ตาติดครับโอ้โห ถึงกับล่ำให้ นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเฮ้ยเปิดยันคุ้มไหมนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนอาจจะอันนี้ผมอาจจะเคยพูดไปในหลายๆ EP แล้วเนาะแต่เดี๋ยววันนี้น่าจะลองทำให้ดูกันเลยนะครับก็ เดี๋ยว reset ก่อนนะครับเสีย100ตำลึงนะครับ นะครับ refresh ทั้งหมดนะครับ วันหนึ่งนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะเปิดได้ทั้งหมด8ครั้งนะครับ ก็รีไปปุ๊บ เริ่ม ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกนะครับเราจะเสีย 30,000 เงินขาวนะครับ ก็ ข้างล่าง ปรับ คูณ2นะครับ อันนี้เราดูได้นะครับว่ามันเหลืออะไรที่เรายังไม่ได้นะครับตอนนี้ได้คูณ2แล้ว เราช่องเป็นช่องละกันนะครับ 30,000 ไป เรียบร้อยครับคูณ5 <coughs> รู้สึก ผมนี่ได้5อันนี้หลายรอบมากแล้ว คำถามคือถามว่าแบบนี้ลุ้นต่อดีไหมนะครับถามว่าลุ้นต่อดีไหม ครั้งต่อไปเนี่ย100นะครับมันก็มีโอกาสได้5 10 15 20นะครับ ดังนั้นเนี่ย5มันออกไปแล้วโอกาสมันก็เรียกว่า1 2 3 4 5 6 1เท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 1ใน6นะครับ ซึ่ง1ใน6เนี่ยต้องมาดูนะครับว่าดวงเราเนี่ยผมเปิดอีกอันนึงเนาะ อย่างนี้ก็โอเคนะครับก็ผ่านไปได้เลยนะครับไม่ต้องไปเปิดมันแล้วเพราะว่า15เนี่ยมันออกแล้วดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะได้1 2 3 4 5เนี่ย มัน ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับในถ้าเราต้องเสีย200ตำลึงนะครับ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ เราก็ reset เสีย50ตำลึงนะครับเริ่ม เอาบนก่อนมั่ง15นะครับ มาวัดใจอีกแล้วนะครับวัดใจอีกแล้วนะครับ แบบนี้ยังไงดี มันมาจังหวะวัดใจนะครับ โอ้ย คูณ7นะครับ โอ้ย200ตำลึงยังไงดี เมื่อวานผมได้แบบนี้แล้วผมคูณ5ไป2รอบอะแบบ เป็นท่านที่ดูจะเปิดอันไหนดีครับ เราเรียงมาแล้วนะเราเรียงมาแล้วนะ เราก็ เอ้ยขยับสับขาหลอกมันก่อนเราก็มากดนี้ ก็โอเคครับไม่แย่ไม่แย่ ไม่น่าเกลียดนะครับ อ่ะมาเริ่มนะครับ <coughs> เราก็สับขาหลอก มันไปนะครับ ก็ reset ไปนะครับ เริ่มนะครับแล้วก็อันนี้ สับขาหลอกมัน นะครับ ก็โอเคถ้าได้ประมาณอย่างนี้ก็ผ่านไปเลยนะครับ reset ไปเลยนะว่าพอเปิดต่อไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยคุ้มแล้ว นะครับเริ่ม วนกลับมานะครับปุ๊บ เฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย คูณ20หน่อยสิ แบบนี้เอ้ยวันนี้มาทรงดีไว้เฮ้ย วันนี้มาทรงดีไว้ เริ่มนะครับ5 10อันนี้ก็ มีโอกาส เป็นไงดีลุยต่อไหม มันก็ล่อเราอะเนาะเพราะมัน5มันก็ออกไปแล้วนะครับ เอาไงดี แล้วเราก็จงยึดมั่นนะครับคือ มันจะพูดว่าไง คือมันถ้าเสีย100ตำลึงเนี่ยแล้วมันไปออกอีกตัว คุ้มไหมวะ มันไม่มีสูตรตายตัวผมลองอีกอันนึง อย่างนี้ก็พอโอเคครับงั้นผ่านเลย สุดท้ายแล้ว ปังๆหน่อย15มาจังหวะเงินไม่พอนะครับ ตึง ก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ย วัดใจอีกแล้ววัดใจอีกแล้วนะครับ เอาไงดีล่ะทีนี้ มันจะต้องมี5เนี่ย1 2 3 4 5 6อยู่ในเนี้ย6อันนะครับ ถามว่าเปิดมีทริคไหมนะครับไม่มีนะครับจิ้มแม่งไปนะครับ โอเค10มันก็ยังโอเคนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับกิจ ชิ้นส่วนยัน สั้นๆนะครับได้มากี่อันวะเอ่ย373นะครับ ก็ได้กี่อันเนาะ7อันนะครับ ก็เหลือเศษเมื่อวานก็เหลือเศษอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับก็ตีซะว่าวันนี้เรา ลงทุนไป ต้องกลับไปไล่ๆดูนะครับว่าผมกดไปกี่ตำลึงเนี่ยก็ลองดูนะครับว่ามันได้7อันเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับคือจริงๆถ้าไม่พลาดไปโดน คูณ5ไอ้7คูณ7แล้วก็ไปคูณไอ้ตัวยันเศษยัน5เนี่ยมันจริงๆมันก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับก็ สำหรับผมนะครับเทพกำหนดสัปดาห์นี้ก็เป็นของ <coughs> นักฆ่านะครับก็คงไม่ได้เปิดนะครับก็ต้องปล่อยผ่านมันไปก่อนนะครับยันเราไม่พร้อมก็ ยังไม่ต้องไปรีบเปิดหามัน นะฮะ ถ้าอันนี้กลับมานิดนึงนะครับ กิจเนี้ย <coughs> มันก็ไม่ถึงกับซีเรียสที่ต้องได้นะครับแต่ว่าคือ เพราะว่าของเรามันอันถัดไปอ่ะมันไม่ค่อย work อยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีกิจ ใหม่มานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปิดให้มันหมดไปเลยละกันมันเปิดได้4อันเนาะ ก็ กิจ มันซ้ำเยอะเอ้า มา เช้าก็เฮงไปนิดนึงนะครับ อย่างนี้ดีไหม อันนี้มันออกแนวแบบ เฮ้ยมึงเติมเพื่อเปิดกูสิอะไรเงี้ยเห็นไหม เนี่ยแล้วพอมันขาดอันเดียวอย่างเงี้ยมันก็โอ้ยยังไงดีนะครับก็ เอาต่อเลยดีไหมจะได้จบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะ มันเหลืออีกนิดหน่อยเนาะก็ สัก5อันเนาะจะได้ไหม อ้าวเรียบร้อยไปอันเดียวได้ เวรกรรม เนี่ยมันต้องหลอกล่อให้แบบเติมก่อนนิดนึงนะครับ เราก็ได้มาปึ้ง อ่ะ คราวนี้นะครับมันจะให้เราเลือกนะครับ ก็อันนี้เคยได้เมื่อสมัยเล่นรอบที่แล้วนะครับ แล้วก็มี สกรีนต่างโต๊ะนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันคือแพ็คส้มนะครับแพ็คส้มธรรมดานะครับแต่มันจะออกขุนพลส้มที่เรายังไม่เคยได้นะครับ ก็อันนี้ มันค่อนข้างเวสนะอันนี้เลือกผมเลือกขำๆนะครับเลือกขำๆก็เลือกเป็นตัวนี้กันเพราะว่ายังไม่มีนะครับ ก็เลือกไปนะครับ ก็ อันนี้คงไม่ได้เปิดอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้โอ้แต่เหลืออยู่4อันเนาะ อ่ะก็เหลืออีก4อันนะครับก็เดี๋ยว ถามว่าถ้าลงทุน200ตำลึงนะครับมันมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับถ้าเนี่ยถ้าดูจาก ยันนะครับ ถ้านับจากแถวบนเลยนะครับเงิน 200,000 ย่า นี่มันถ้าซื้อในตลาดมืดมันตกอันละ 20,000 เนาะก็4 4 2 8 80,000นะครับยัน20ก็คุ้มอยู่นะครับแต่ถ้ามันออกไอ แถวเนี่ยไอแถวเศษอาวุธส้ม10นะครับ แล้วก็หีบคุนู10แล้วก็ ป้ายรับสมัครทั่วไปเนี่ยอันเนี้ยไม่คุ้มนะครับดังนั้นถ้ามันตก1 2ตกเศษส้ม หีบ แล้วก็ป้ายรับสมัคร2อันเนี้ยไม่คุ้มนะครับคือถือว่าอันนี้ต้องเรียกว่าขาดทุนนะครับแต่ถ้าลงอันอื่นเนี่ยผมว่า ไม่ขาดทุนนะครับดังนั้นเนี่ยกิจพวกนี้ที่นานๆมาทีผม แนะนำว่าเล่นถ้ามี อย่างเงี้ย200ก็คุ้มกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราเทียบว่าเราไปจับในไอ้กิจ ที่อะไรนะ ส่งอะไรนะส่งม้าไปหาของอะครับที่นั้นมันอันละ500นะครับ อย่างเงี้ยไม่คุ้มแล้วอันเนี้ยเรียกขาดทุนนะครับ อันเนี้ยขาดทุนจริงอ่ะ โอ้โหอะไรวะ ก็จบประมาณนี้นะครับก็รีวิวจบงานไอตัว สกรีนไปแล้วนะครับจะได้ ท่านอื่นจะได้เห็นนะครับว่ามันได้มาเลือกอะไรก็ไม่ค่อยโอเคมากหรอกครับมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะในความรู้สึกผมนะ มันมีกิจที่คุ้มกว่านี้เยอะเห็นอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะมีไอ้ที่ผมลงไว้ก่อนนะไอ้กิจอวยพรหรืออะไรอะครับอันนี้น่าไปเล่นอันนั้นมากกว่างั้นอันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับสั้นๆไม่ยาวมากก็ขอบคุณมากครับ